สวัสดีค่ะ ไอริน ไอรินแนบสุขนะคะ อายุ 18 ปี กำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยศรีปทุม คณะวิทยาลัยการท่องเที่ยวและการบริการสาขาธุรกิจการบินค่ะ ผลงานที่ผ่านมานะคะ ไอรินก็ประกวด Miss Thailand นางสาวไทย 2020 เข้ารอบ 30 คนสุดท้ายนางสาวไทย หมายเลข 12 จำกันได้ไหมคะ งานอดิเรกนะคะ ไอรินเป็นคนชอบเล่นกีฬา เป็นคนชอบร้องเพลง ชอบเดินแบบ แล้วก็ชอบถ่ายแบบค่ะ
ค่ะที่ไอรินเลือกมาเวทีนี้นะคะ เป็นเพราะว่าไอรินชอบการเดินแบบค่ะ แล้วก็อยากจะแบ่งเบาภาระพ่อแม่ในบางส่วนด้วยนะคะ และไอรินเชื่อว่ากรรมการนะคะจะเห็นศักยภาพของเด็กอายุ 18 คนนี้ ให้เข้าไปสู่ 10 คนสุดท้ายค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้กับไอรินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ